สวัสดีค่ะ วันนี้คุณจะมาแชร์วิธีการเยียวยาต้นไม้อวบน้ำที่โดนแดดจัดจนใบเหี่ยวนะคะ อย่างต้นนี้ Cubic Frost โดนแดดจัดประมาณ 29 องศา จะเห็นว่าใบล่างๆเหี่ยวนะคะ คุณจะใช้วิธีแก้ไขโดยการแช่น้ำ เป็นวิธีที่ได้ผลแล้วก็เร็วด้วยค่ะ อันดับแรกหาภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่ใหญ่กว่ากระถาง เพื่อที่เราจะสามารถแช่กระถางลงในนั้นได้ จากนั้นก็รดน้ำไปเลยค่ะ รดให้ล้นกระถางไปเลย แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำในภาชนะที่เราใช้แช่กระถางนะคะ ให้น้ำอยู่ในระดับประมาณเศษ1/3ของกระถาง พอได้น้ำในระดับที่ต้องการแล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ที่แสงแดดรำไรนะคะ ไม่ต้องให้ได้รับแดดจัด แต่ว่าให้ได้แสงเพื่อไม่ให้ต้นไม้ยืด คอยสังเกตอาการทุกวันนะคะ โดยปกติแล้วคุณจะแช่ประมาณ 2-3 วันน่ะ ดูว่าถ้าใบเต่งตึงดีแล้วอ่ะ เราก็พอ อันนี้คือแช่มาได้ 3 วันนะคะ จะเห็นว่าใบข้างล่างเริ่มเต่งตึงดูดีแล้วนะคะ เวลายกกระถางขึ้นมาเนี่ย มันจะมีน้ำหนักเยอะนะ เพราะว่ากระถางอุ้มน้ำไว้อยู่ อันนี้ก็จะพอแล้ว เพราะว่าถ้าแช่นานเกินไปอาจจะทำให้เน่าได้ เห็นไหมคะ น้ำเหลือนิดเดียวเองอะ จากที่เราใส่ไปประมาณเศษ1/3ของกระถาง ถ้าใบของไม้อวบน้ำของเราเหี่ยวมากๆนะคะ จากแสงแดด อาจจะแช่นานหน่อย ให้ดูตามอาการนะคะ คุณเคยมีไม้อวบน้ำที่ใบเหี่ยวมากๆและต้นใหญ่ ตอนนั้นใช้เวลาประมาณ 7 วันกว่าจะเต่งตึงขึ้นมาได้ เราสามารถนำวิธีการแช่น้ำแบบนี้ไปใช้กับต้นไม้ที่เราไม่ได้รดน้ำเป็นเวลานานได้ด้วยนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอค่ะ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ